สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องบัวหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่สนามบินนะคะ เรากำลังจะไปเที่ยวย่างกุ้งกันนะคะ ก็คือตอนนี้เรามาก่อนเวลาหลายชั่วโมงเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยขึ้นเครื่องบินนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เลยกลัวจะไม่ทันคนอื่นเนาะ ก็เลยมาก่อนนะคะ ก็ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังรอเครื่องบิน ขึ้นอยู่นะคะ มากันหลายคนมากๆ เอ้ย มากันหลายคน มากันสามคนนะคะ คุณพ่อนะคะ แล้วก็คุณแม่ แล้วก็น้องเองนะคะ สามคนจะไปย่างกุ้งเนาะ แต่ภาษาพม่านี่ ยังพูดไม่ค่อยเก่งนะคะ ไล่แค่นิดเดียวนะคะ จะรอดหรือไม่รอด อันนี้ก็ต้องรอลุ้น เอ่อ ต้องรอดูรอลุ้นกันนะคะ คือแบบตอนเนี้ยตื่นเต้น พูดอะไรก็ไม่ค่อยออกกันแล้ว พูดผิดผิดถูกถูกแล้วนะคะ ก็โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวเรารอดูอ่าเครื่องบินลงมาก่อนเนาะ เดี๋ยวก็ขึ้นเครื่องบินเราจะถ่ายให้พี่ๆทุกท่านได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ คือตอนนี้ตื่นเต้นเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปสอบถามคุณพ่อคุณแม่นะคะ ว่าขึ้นเครื่องบินครั้งแรกจะเป็นยังไงนะคะ ตื่นเต้นไหมอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ครั้งแรกเหมือนกันทั้งสามคนเลยนะคะ เป็นจือของแม่ที่เมื่อขี่เครื่องบินครั้งแรก
ใจเปียวค่ะ
จะเปียวค่ะ
เออใจเปียวค่ะ ใจเย็นค่ะตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้น นอนไม่หลับเมื่อวานนอนหลับเหรอ
ฮะ
เมื่อวานนอนหลับเหรอ
รับอยู่ยับรับอยู่ค่ะใครรับเดี๋ยวดู
พ่อนอนไม่หลับ
นี่ยามได้ขี่ดูเนาะเขาบินเขาขี่ปวกโลอันกาเตเขาก็ได้ขี่วอยอยู่ค่ะ
ตื่นเต้น ค่ะ ค่ะอันนี้คือแบบ
เขาบินนี่ก็หามาขี่เครื่องบินกันค่ะ
รถ รถยนต์รถเก๋งอะไรอย่างเงี้ยเราเคยขี่อยู่นะคะในเราเคยขึ้นเนาะแต่ว่าเครื่องบินเราไม่เคยขึ้นนะคะ
เครื่องบินนี่ไปเป็นเป็นเด็กข้างเขาดูมานะครั้งแรก
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของเราทั้งสามคนเลยนะคะก็ อ่ามารอลุ้นกันเนาะ
เป็นที่หนึ่งค่ะ ขี่กำถึงค่ะ
ค่ะ ก็มารอลุ้นกันเนาะว่าเราจะไปรอดหรือเปล่านะคะ เราจะไปพม่านี่อีปออีเม่จากหมอกกับหมานแล้วที่เมื่อเมืองหมานเนี่ย
หมออิดเลย
หมออี คุณพ่อหมอนิดนึงนะคะ
<laughs> หมออิดเลย หลานหมอคนหลานมาหูอยู่
คือ
พวกเข้ามานี่หูอยู่บาเปียนหมอว่ะ
เขาว่ามาหูอยู่
อ๋อ เขาพูดมานี่พอฟังออกนะคะ
เออ
แต่ว่าจะพูดกลับไปนี่
มันเป็นไร
พูดไม่ได้นะคะ
<laughs>
ก็รอดูรอลุ้นกันเนาะว่าจะเราจะรอดหรือเปล่านะคะ ทั้งสามคนภาษาพม่าไม่เก่งเลยสักคนนะคะ ก็จะไปกันสามคนนะคะ รอลุ้นกันเนาะตอนนี้ก็รอเครื่องบินลงนะคะ โอเค นี่หลานสาวมาส่งเลย
มาส่งคืนเครื่องบินนี่ล่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
บ๊าย
รอติดตาม
ครับ
บาย
กันด้วยนะคะ
<laughs>
รอติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ
โอ้ร้านก็ไข่มือจวมอ่ะ
ค่ะ
โกมันให้หาโปหาเหมมัน ต่างเอามือ
<laughs> อยากไปด้วยแต่เอาไปไม่ได้นะคะ
ร้านมาส่อง อย่างคุณเล่าไปที่ไหน
ค่ะก็นี่นะคะ ก็ข้างหลังนี่นะคะ ก็จะมีแบบเขาขายของอาหารอะไรต่างๆนะคะ คือของเล่นของกินอะไรต่างๆมีเยอะมากนะคะ
ขับลูกก้า
ตอนนี้ก็อยู่ที่
โอ้ลูกที่ปกยังคุงนี่ค่ะ
หน้าสนามบินนะคะ นี่เลย ก็กำลังรออยู่นะคะ เพราะว่าเรามาก่อนเวลาหลาย
หาที่ไป ยังคุง
หลายชั่วโมงอยู่นะคะ เราจะไปย่างกุ้งเนาะ
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวจะมี
เอาละ
ไป
อ๋อ
มันตะเลอีกนะคะมันตะเลไปก่อนอีก
ไปท่าหักนั่นเนาะ
คือยังตอนนี้เราเอ่อมันตะเลคือจะขึ้นก่อนเราเนาะเรายังไม่ได้ไปนะคะแล้วรอคันสุดท้ายเหรอเขาเรียกว่าไง ห้าห้าโมงครึ่งนะคะเฮ้ยห้าโมงห้าสิบเนาะก็จะบินแล้วนะคะตอนนี้ก็เป็นบ่ายสองโมงเกือบบ่ายสามโมงนะคะ ก็รอดูกันเนาะก็ กำลังมาซื้อขนมนะคะหลานสาวมาส่งนะคะนี่คุณแม่
คือโทรไป
ซื้อซะ
เอานั่นเถอะ
กะหือ
เฮ้ย
อ๋อเฮงโอ้ซื้อของเล่นนี่
เมื่อเนี่ย เมื่อกำกับเมื่อเข้ากาดนะมิเนอ เออ
ซื้อของเล่นนะคะ
กำเมื่อเข้ากาดซื้อตั้งกินเมื่อกินนะมิเนอ
<laughs> ซื้อของเล่นนะคะคือที่อ่า ใกล้ๆสนามบินเนาะที่ข้างนอกนะคะก็จะมีแบบขายของบ้างนะคะ
เองว่าเอานั่นน่ะ เออกำกับมาซื้อกาดอ่ะ
นี่เลยแถวๆนี้เนาะ
ก็ร้องอย่างเงินมันเมื่อหมื่นน่ะเขาซื้อตั้งเมื่อกินเขาซื้ออะไร
นี่นะคะไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็เครื่องบินคันนั้นไปแล้วนะคะมันตะเลออกไปแล้วเนาะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินนิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้ไม่เออเพื่อที่ไม่ให้เราหิวนะคะแล้วตอนนี้คุณพ่อคุณแม่พี่เขยนะคะแล้วก็ หลานสาวนะคะกำลังทานอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่นะคะตอนนี้ก็กำลังทานอะไร เขามารอทานเอ้ยเขามาทานตั้งแต่เมื่อกี้กินสังอ่ะบะเซียงว่าละ
เพื่อเพื่อกินกินเพื่อกินอ่ะ
โอ้กงดี
ข้าวลำพื้นอ่ะ
ยังคือมา
กินข้าวน้ำพื้นข้าวพื้นถั่ว
คือโถเมีย
อืม
ข้าวน้ำพื้นของเรา
เอออ่ะกินเขาเนี่ย
ข้าวมันโถ
กินน้ำกินน่ะเรากินกินกำต้อง
ถ้าใส่ข้าวซอยมันมีถ้าใส่ข้าวซอยมันน้อยกินนวดนี่อ๋อยอมนวดนี่กันนะ
เบาเออ
อ๋อ
กินน้ำคุณก็มาส่องหากิน
ใส่ข้าวซอยหวาน
นี่นะคะกำลังทาน เอ่ออะไรต่างๆนะคะเพื่อ
อืมหวานเนาะ
ที่จะรอขึ้นเครื่องบินนะคะ
อ่าก็มาแล้ว
มาแล้วนี่นะคะระหว่างรอเขาก็กินข้าวแรมฟืน นะคะข้าวแรมฟืนเชียงตุง ขาดไม่ได้อาหารเชียงตุง <laughs> นี่ข้าวแรมฟืนเชียงตุงนะคะถ้วยเท่าไหร่เนี่ย ไม่รู้อ่ะ ยังไม่รู้กินก่อน
เออน้องมาทางไหน
ขึ้นเมื่อกี้ไง
ไม่ขึ้นไปเหมือนเจ้าเนี่ย
อันขึ้นเหมือนเจ้านั่นน่ะ ได้ยินเสียงเครื่องบินคิดว่ามาแล้ว <laughs> แต่ตั้งทีเลยไม่ทันกินแล้วเนี่ยตื่นเต้นก็ตื่นเต้นนะ
เท่าไหร่หัวเหรอ คนนี้ตามเลยก็มา อืมทำตั้งแล้วมาด้วยทั้ง
อืม
นี่เดี๋ยวชิมดู เครื่องปรุงมันมีตรงนอกเลยเนาะเครื่องปรุงมาปั่นหม้อนะ
อืมก็ว่า
เออ
เขาใส่เลยเจ้าอ่ะ มัววันนั้นใส่น้ำถูแล้ว
อืมอืมอืม อืม นี่ นี่นะคะ ที่พนักงานเขาก็มารับเนาะมารับกระเป๋านะคะ นี่เลย นี่กำลังจะไป นี่เลยนะคะ ก็พี่พนักงานเขามารับกระเป๋าอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะถ่ายให้ละเอียดไปเลยเนาะเพราะว่า <laughs> เราก็ไม่เคยมานะคะ บางคนที่ไม่เคยมา ไม่เคยขึ้นเครื่องบินก็จะ เหมือนเราแบบนี้แหละเนาะ ที่พี่เขาขนกระเป๋ามานะคะ เราก็ต้องให้อ่าค่าขนมนะคะ คือก็แล้วแต่เนาะ แต่ละคนก็ไม่แน่ใจว่าเท่ากันหรือเปล่านะคะ แต่ว่าอ่าสามคนน้องเนี่ยอ่าเขามาเอาถามว่าเท่าไหร่เนาะเขาเขาว่าห้าพันจัตนะคะ ก็ได้จ่ายไปห้าพันจัตนะคะ ก็นี่เลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็รอขึ้นเครื่องบินนะคะ <laughs> เพื่อนอ่าอะไรเขาเรียกว่า เพื่อนในสนามบินนี่แหละ มาฝาก มาฝากคุณลุงนะคะ เราก็ยังไปไม่เป็นเลยมาฝากเรา <laughs> ก็เออเดี๋ยวถ้าเราไปเราก็เรียกเนาะนี่คุณลุงที่มีกระเป๋าหิ้วอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลย ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา หกโมงเย็นแล้วนะคะทุกคนยังไม่ได้ออกไปเลย ตอนนี้ก็จะค่ำแล้วไม่ได้ถ่ายรูปกับต้นอะอะไรเขาเรียกว่าไงนะ เครื่องบินแล้วมืดมากเลยดูแต่ละคน นั่งเฝ้ายุงก็กัด <laughs> นี่นะคะที่อ่าลุงเขาเมื่อกี้มาฝาก ฝากให้ดูลุงด้วยนะคะ เราก็ยังเอาตัวไม่รอด <laughs> ไปชั่งกระเป๋านะคะ แล้วก็คือได้ตั๋วเลยนะคะ แต่ว่าที่เมื่อกี้มันมีพนักงานเขาอ่ามาทำให้เนาะก็เลยแบบอ่าพนักงานเขาจัดการให้ไม่ได้จับนะคะ ตอนที่ก่อนที่เราจะมา เขาเรียกว่าไงมาตรวจกระเป๋าที่เราพกอย่างเงี้ย นี่เนาะตรวจกระเป๋าแบบนี้แล้วก็ตรวจอ่าตามตัวเราอะไรเงี้ยก็ตรวจเสร็จแล้ว ตรวจเสร็จแล้วนะคะ ถ้าแบบอ่าใครที่ไม่เคยมาเนาะถ้า แบบไม่อยากให้แบบพนักงานเขามามาทำให้อะไรอย่างเงี้ย คือเราต้องให้ตังค์เขาไง ถ้าเราไม่อยากให้เราก็คือแบบอ่าเราทำเองเลยอะไรอย่างเงี้ย เราเอ่อไม่ให้พนักงานเขาเอามานะคะ ตั๋วตอนแรกน้องไม่รู้ไง เพราะว่าน้อง อ่าเขาใช้ไปทางไหนไปทางนั้น แล้วเขาก็จับตั๋วไปเลยบอกว่า อ่ายังไง เดี๋ยวเอาไปให้อะไรอย่างเงี้ย คือพอเขาทำให้เราเสร็จแล้ว คือเขาก็ต้องอ่าอยากได้ตังค์เนาะเราก็ต้องให้นะคะ ถ้าแบบอ่าไม่อยากเสียตังค์อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเออไม่ต้องให้คนอื่นทำเนาะแค่ไปยื่นให้อ่าที่เขาตรวจอะตรวจเสร็จแล้วก็ เอามาจับไว้เลย ไม่ต้องให้คนอื่นจับนะคะ ตั๋วเนี่ย อันนี้ก็เสียไปอีกสามพันนะคะ ตอน ขนกระเป๋ามาก็ห้าพันจาร์ดแล้วนะคะ อันนี้ก็สามพันจาร์ดอะ ก็แล้วแต่เราให้นะคะ ก็ เขาก็ไม่ได้ขอแบบเท่านู้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย ค่ะก็คืออ่าเป็นประสบการณ์นะคะ มาครั้งแรกเราก็ไม่รู้อะไรเลยเนาะก็จะ อ่าประมาณนี้นะคะ ก็ เราไม่เจอเราก็ไม่รู้เนาะถ้าไปสนามบินที่อื่นเราก็ต้องจัดการเอง <laughs> จะไม่ได้เสียตังค์หลายๆที่นะคะเก็บไว้ไปกินขนม
อืม
<laughs> ค่ะ ก็เรียนรู้กันไปนะคะ อืม จังอยากเข้าเลยไหม
ฮะ
จังอยากเข้าเลย
แล้วหากินก็อยากถือต่อหมูเศร้าตีได้ <laughs> เศร้าตีได้
อ๋อ <laughs> เมื่อกี้หิวข้าวแล้วค่ะรีบไปกินข้าวแรมฟืนก่อนที่จะมารอในนี้เนาะถามคุณพ่อก่อนหิวข้าวหรือยัง <laughs> จังอยากเข้าเลย
อืมตายกินกับปืนกัน
ก็กินข้าวฟืน <laughs> เพิ่งกินข้าวแรมฟืนเหมือนกัน
พยางเลยค่ะ เสียกำที่ไรรู้พยางเลย
<laughs> แม่บอกว่าหิวอยู่นะ
โอเค
เริ่มหิวแล้วโอเค <laughs> จะขึ้นเครื่องบินแล้วนะคะรออยู่ตอนนี้
ปล่อยเครื่องบิน
ใช่
ไป
ใน
เลยเวลานิดนึง
ที่เชียงตุงอันนี้
เออจริงๆตรงละ
ใช่
ที่
เลยเวลามาแล้ว
ในอยู่ห้องละดีค่ายเยอะเยอะเจ็ดละดีขึ้นละ
อ๋อ
จะมีบินละ
<laughs> เดี๋ยวประจันนั่น
ไป ห้องละดีค่ายเยอะเยอะ
อ๋อ
ห้องอะไรไฟสั่งไฟมา
อ๋ออ๋อ
อันนี้เป็นที่เชียงตุงค่ะ
<laughs> ของขายที่ในสนามบินนะคะ อืม กระเป๋านะคะกระเป๋าอะไรต่างๆเนาะ มีขาย อ๋อ นี่เนาะ ข้างใน ข้างในมีอะไรบ้าง อ๋อมีกระเป๋าอะไรต่างๆเนาะมีหลายอย่างมากเลยนะคะ มีน้ำด้วย อ่า อ๋อย่า นี่นะคะเขาก็ให้เข้ามาดูข้างในอยู่นะคะก็จะขายของต่างๆ คือเยอะมาก มันมีพัดเลาะพัด โอ้กระเป๋าสวยๆเลยอะ เนี่ยกระเป๋าใบนี้สวยมากที่เป็นดอกไม้เนาะ ค่ะก็อาจจะประมาณนี้นะคะก็มีขายของอ่าทางเชียงตุงเราเนาะก็ถ้าใครชอบก็มาซื้อได้นะคะ ในชุดไฟก็มี ค่ะตอนนี้นะคะก็มาแล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงสองเอ่อสองนาทีก็ประมาณสิบเฮ้ย เกิดอะไรกันกันแม่
จัดกำไปสองสาม
อ๋อ เจ็ดกำไปสองครั้งเจ็ดโมงสิบนาทีนะคะ ก็มาแล้วตอนนี้กำลังจะขึ้นเครื่องบิน <laughs> เริ่มตื่นเต้นแล้ว <laughs> มีคนมองเฉยไหมเนี่ย นี่นะคะตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นไปที่สนามบินค่ำเลยนะคะนี่คุณแม่ เดินมาก่อนเลย จะขึ้นยังไง คนอื่นเขาก็ยังรออยู่ใช่ไหม เรายังไม่รู้อ๋อคนอื่นเขาลงเดี๋ยวเราต้องขึ้นนะคะแม่ไปเลยบินเดี๋ยวก็เลย
อะ ฮะ
ไปนะ สนามบิน ก็เข้าได้ เข้าข้างในแล้วที่ขายอะ นะคะ ไปแล้วไปแล้ว นี่นะคะ ตอนนี้ก็มาแล้ว อ่า เออที่มา อ๋อชอบ
อันนี้ไว้ก็ สองคนว่า
มามา
มาว่ะ
เอาที่มาละไปไปคงอ๋อ
มา
อ๋อต้องคง อ๋อ
ตั้งดีทั้งอ่ะ
อ๋ออ๋อ อันอันคงอ่ะ
โอ้
อ๋ออ๋อห้องนี้ตรงนี้ เอาเลยคุณพ่อนั่งก่อน
เขาเลย
เข้าเลย
นั่งดัง
นั่งติดเปิดนี่ก็ได้
หนังซ้ำเนี่ยนะ
โอเคเออ
มันน่าก็ได้
โอ้ย
เยอะนะเขาอย่างนั้น
นี่นะคะ เฮ้ย เป็นยังไงบ้าง จึงใจสั่น
เป็นเออวีเนี่ย
ขึ้นเครื่องบินแล้วขึ้นเครื่องบินแล้วนะคะ นี่ขึ้นเครื่องบินแล้วนะคะ
หนังในวีเนี่ย
นี่คุณพ่อคุณแม่ถ่าย ถ่ายอะไร ขึ้นเครื่องบินแล้ว นั่งติดกันเลย
โอ้วิดีโอค่ะไม่เอาวิดีโอค่ะ
ไม่
ปลา
นั่งกับใครก็ไม่รู้เลย
สายสวมตากากัง
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเฮ้ย ใช่ไหม เจ็ดโมงสิบนาทีนะคะ นี่ก็ตอนนี้นะคะมาแจกของ ขนมนะคะนี่คุณพ่อคุณแม่ นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ กำลังจะกินขนม ขนมขนมอะไรเดี๋ยวเราดูกัน ว้าวขนมอะไร น้ำอ่า มาค่ะมากินขนมด้วยกันนะคะ นี่ขนม เสียงดังไม่ได้ ว้าว นี่ พี่ๆเขาก็มาแจกขนมนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ลงแล้วนะคะ
เดี๋ยวค่ะลองเหี่ยวค่ะ
หูอื้อหมดเลย
เดี๋ยวอยากกุ้งเหี่ยวค่ะ
ถึงแล้วถึงแล้วนะคะ
ลองหูบินเหี่ยวค่ะลองตาเหลียวเหี่ยวค่ะ
เขินเลยมีคนมอง โอเคลงแล้วนะคะ คือตอนนี้เรากำลังจะมาขึ้นรถอีกคันหนึ่งนะคะมาถึงย่างกุ้งแล้วกว้างมากเลย กว้างมากเลย หูอื้อหมดแล้ว คุณแม่ไวมากเลย คุณแม่ไวมากเลยจะนั่งตรงไหน เรื่องเนื้อนะ ขึ้นเรื่องเนื้อดีกว่า ต่อรถนะคะต่อรถไปลงเอา กระเป๋าอีกที่หนึ่งนะคะ เมื่อกี้มารับแล้วคันหนึ่งมันเต็มนะคะก็เลยแบบมาใหม่ <laughs> มานั่งรถไปเอากระเป๋าเพราะว่าระยะทางจะไกลนิดนึงเห็นที่ ที่ ที่ที่แบบ แอร์เหรอเขาเรียกว่าไงแอร์เอเหรอไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าไงไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เขาบอกว่าให้รอรถก่อนนะคะตอนนี้ก็รอรถรอพี่ๆรอพี่ๆแบบ รอคนลงมาหมดก่อนนะคะเดี๋ยวก็ไปเอากระเป๋า คนนี้เต็มเลยนะคะเต็มในรถเลย ก็ลงมาหมดแล้วนะคะเรากำลังจะไปต่อ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะ ก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ เก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะวันอ่ามีครั้งหนึ่งเราได้มาเที่ยวอย่างนี้เนาะก็จะถ่ายไว้เยอะๆเท่าที่จะถ่ายได้นะคะ โอ้ไฟตรงโน้นสว่างมากเลย อ่าถึงแล้วน่าจะลงตรงนี้แหละ น่าจะลงตรงนี้แหละรอ เราดูคนอื่น ลองเยาลองเยา ลงแล้วลงแล้วนะคะ โอ้ ถึงสักทีนะคะย่างกุ้ง นั่งเครื่องบินมาสองชั่วโมง อ่าพอดีเลยนะคะ แม่ เหมือนรู้ทางไปก่อนเลย อ่าถึงแล้วถึงแล้วพ่อ สักทีนะคะนั่งเครื่องมาสองชั่วโมง พอดีเลยนะคะกำลังจะมาเอา เอ่อเสื้อผ้า กระเป๋านะคะ อ้าวจะต้องไปทางไหน อยากเข้าห้องน้ำแม่ไปห้องน้ำกันน่ะ ห้องน้ำกันน่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็มาถึงแล้วนะคะพ่อกับแม่ไปอยู่ทางไหนไม่รู้ แวะเข้าห้องน้ำแป๊บนึง หาไม่เจอเลย ไปไหนแล้วอ๋อน่าจะอยู่ตรงนี้ นี่นะคะก็กำลังรอ รับกระเป๋านะคะ อ่ะ รอรับกระเป๋า หมายเลขสองนะคะ มาแต่กะ เนี่ยเนาะ
เดี๋ยวเราของให้เขียวเขียว
นี่นะคะกระเป๋าก็ มาแล้วอันนี้เป็นอุ้ยเนี่ย
ไหน
ใบเนี่ยตั้งแต่
อันนี้
อันนั้นนั่นนี่
เอออันเดียวเนี่ยเออบำบัดปากเขียวกับใส่ก้า
นะ เออ เออของแม่เป็นนั่นเนี่ย ตั้งแต่
ใส่นะ
อันนี้มาเอาเอา
นี่อันนี้เขียวให้ท้องอันนี้
ของหนูเองมาแล้ว
เออ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา
เอออันดำของเขามาเรียก
เท่านี้นะคะ
เขียวดำ
มาแล้วมาครบแล้วนี่ นี่เลยครบแล้วค่ะ
เดี๋ยวอ่ะหน้าเขาสู้เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวอ่ะ เอาไปที่ไหน อ๋อ อ๋อไปใส่ที่นี่เจ้าอ่ะ โทรไปสวมก่อนรู้
นี่นะคะตอนนี้เราก็ไล่กระเป๋าครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไปตรวจค่ะเขาเรียกว่าไง เข้าเครื่องก่อนนะคะ นี่ออกมาแล้วนะคะตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกไปข้างนอก <laughs> แบตก็จะหมดแล้ว